สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับผม พบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับ มื้อนี้ครับช่างโต้งกลับมาเซอร์วิสนะครับ เครื่องกับลูกค้าอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม ลูกค้าติดต่อมานะครับ จากลูกค้าของช่างโต้งนะครับ สั่งมาทางออนไลน์นะครับ ก็ของสวิตช์เสียนะครับ เบรกเกอร์เสียนะครับ ของเฮาก็จัดการเปลี่ยนให้นะครับผม กำลังติดตั้งประกอบนะครับผม นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ ก็บ่มีช่างนะครับมาดูแลนะครับ ลูกค้าก็ติดต่อช่างโต้งมาเบิ่งให้นะครับผม ของเฮานะครับ ศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับ แล้วก็เครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างโต้งแหน่เด้อครับผม ของเฮายังรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่นะครับผม เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาและบริการครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0850080354 ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะครับผม สวัสดีครับ